TOYOTA เตรียมคลอด SUV น้องเล็กสุด RANGGA บนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์เปิดตัวปี 2025 ที่อินโดนีเซีย ราคาไม่ถึง 1 ล้าน เห็นแล้วว้าว คนไทยอยากได้แน่นอน ดีไซน์ Hilux Champ ถือว่าโดนใจ แต่งสวย แต่งหล่อ สายแคมป์และใช้งานทั่วไป หากมาในรูปร่าง SUV 7 ที่นั่ง ขายในไทยเชื่อได้ว่ายอดขายตลาดแตกแน่นอนราคาไม่เกินล้าน สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสำหรับกระบะ Hilux กระบะแชมป์แต่ไม่ใช่กระบะกำลังจะกลายเป็น SUV 7 ที่นั่งกำลังจะเปิดตัวที่อินโดนีเซียในปี 2025 นี้ ราคาไม่เกินล้าน รถกระบะฝีมือคนไทยขึ้นชื่อในด้านศักยภาพ ในการปรับปรุงแต่งตัวถังได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง รถปิกอัพส่วนตัว รถบ้าน ใช้ในการประกอบธุรกิจส่วนตัว ไม่แปลกใจเลยที่ Hilux Champ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็น SUV ในอินโดนีเซีย ถูกแปลงโฉมเป็นยานยนต์อเนกประสงค์ พร้อมเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง สะสมแก่ใจแฟนคลับอีเหนา Hilux ไปตามๆกัน ในบ้านเราก็แอบเสียดายนิดๆที่ TOYOTA ทำไมไม่ทำแล้วก็จำหน่ายในไทยบ้าง ซึ่งรุ่นนี้ก็มีข่าวว่าจะมีการผลิตในส่วนของรถยนต์ 7 ที่นั่งแต่ก็เงียบไป ซึ่งตัวรถมีการเปิดเผยในส่วนของรถต้นแบบมาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยจับตามอง และอยากจะให้นำเข้ามาจำหน่ายหรือว่าผลิตในบ้านเรา ถ้าราคาไม่เกิน 1 ล้าน เชื่อได้ว่าตลาดแตกแน่นอนสำหรับรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งบนพื้นฐาน Hilux Champ ซึ่งการพัฒนาครั้งนี้จะถูกพัฒนาโดยบริษัทขึ้นชื่อที่อินโด New Armada ซึ่งเป็นผู้ผลิตตัวถังรถบัส แต่ Toyota Astra Motor จะเป็นผู้ขาย SUV Hilux Champ RANGGA ซึ่งเป็นชื่อ Hilux Champ ที่เรียกในอินโด อย่างเป็นทางการในตลาดอินโดนีเซียในรูปแบบ standard เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปดัดแปลงตามใจชอบ โดยรถต้นแบบ SUV 7 ที่นั่งจะพร้อมจำหน่ายในช่วงต้นปี 2025 นี้ ในส่วนของงานดีไซน์ ในส่วนด้านหน้าออกแบบโดยดีไซเนอร์และวิศวกรไทย แต่ Hilux Champ ในอินโดนั้นถูกดัดแปลงเสา B ใหม่ ไฟท้ายใหม่ สะท้อนถึงสไตล์และพื้นผิวที่เป็นสี่เหลี่ยมของยานยนต์อเนกประสงค์ เพื่อพยายามให้ดูเหมือนกับเป็นรถที่ออกมาจากโรงงานโตโยต้า ประตูหลังและกระจกข้างที่ซับซ้อนดูเหมือนจากภาพ render และด้านหลังมีประตูท้ายขนาดใหญ่พร้อมอักษร RANGGA ไฟท้ายแนวตั้ง เพิ่มส่วนหลังคาที่สูงพร้อมราวหลังคา ล้ออัลลอยสีดำแบบ 6 ก้าน ภายใน Hilux Champ SUV RANGGA มีเบาะเสริมอีก 2 แถวด้านหลังด้วยรูปแบบ 2+3+2 ในยานยนต์ต้นแบบของดีไซน์ที่อินโดนีเซีย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ที่เจ๋งที่สุดก็คือเบาะสามารถพับเอนได้ มีพื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับ Toyota Hilux Champ RANGGA ใช้แชสซี IMV คล้ายกับ Hilux และ Fortuner ในอินโดนีเซีย ในส่วนของขุมพลังมีให้เลือกทั้งเบนซินดีเซล เบนซินจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 137 แรงม้า ส่วนดีเซลเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 148 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Hilux Champ ในบ้านเรา ในส่วนของราคาผู้อำนวยการฝ่ายการขายของ Toyota อินโดนีเซียให้ความเห็นว่าในรุ่นเบนซินพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 854,000 บาท เมื่อคิดเป็นเงินไทย แต่เมื่อเทียบกับกระบะ Hilux Champ Rangga รุ่นถูกสุดจะมีราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณ 400,000 บาทสำหรับรุ่นนี้ในไทยเองนั้นต้องรอก่อนว่า Toyota จะมีการผลิต SUV บนพื้นฐาน Hilux Champ และจำหน่ายในไทยไหม ส่วนอินโดมีคิวว่าจะเปิดตัวในช่วงปี 2025 สำหรับที่ประเทศไทยยังไม่มีความชัดเจนที่จะนำเสนอ Rangga SUV ในไทย หรืออาจจะมีความเด็ดหรือว่าดีกว่านี้ ในส่วนงานดีไซน์ หาก Toyota Motor ประเทศไทยนำรุ่นนี้มาพัฒนาต่อเป็น SUV ไซส์มินิ ดีไซน์ก็จะแตกต่างออกไปจากรุ่นที่มีจำหน่ายอย่างอินโดนีเซีย ในส่วนเครื่องยนต์อาจจะใช้ขุมพลังเดียวกันกับ Hilux Champ ที่มีจำหน่ายในบ้านเรา เชื่อได้ว่าหากรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดในไทยจะได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีแน่นอน เห็นได้จากยอดขาย Hilux Champ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นรถที่มีการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์ การท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งเอามาแต่งเพื่อความสวยงาม Hilux Champ SUV ในบ้านเราในไทยจะเกิดขึ้นได้ไหม ต้องรอว่า Toyota ในปี 2025 จะมีการทำตลาดแล้วก็ปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะสู้กับยานยนต์ที่มีความซบเซาแล้วก็การรุกเข้ามาของ EV ค่อนข้างที่จะเยอะแฟนๆแล้วครับคิดเห็นยังไงกับ SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์มีคิวจะเปิดตัวที่อินโดนีเซีย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยจับตามอง และก็อยากให้นำมาผลิตในบ้านเราสายแคมป์หรือว่าแต่งซิ่ง รวมไปถึงใช้งานในเชิงพาณิชย์ ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับ Hilux Champ หากรุ่นนี้ถูกนำเสนอที่โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย และผลิตจำหน่ายในไทย ราคาไม่เกินล้านแฟนๆคิดว่ารุ่นนี้จะเกิดขึ้นจริงได้ไหม ลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับ ใต้คลิปนี้เลยกับ SUV น้องเล็กสุดบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์7ที่นั่ง ที่สายแคมป์และคนไทยเฝ้ารอคอย ราคาไม่เกินล้าน ตลาดจะแตกไหม หากผลิตที่ไทยและจำหน่ายที่ไทยจริง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลย ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับ แต่ที่แน่ๆนะ ที่อินโดนะจะได้ใช้ก่อนเราส่วนบ้านเรานะครับ ต้องรอก่อนว่าโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจะเอายังไงกับ Hilux Champ เปลี่ยนเป็น SUV ไซส์มินิที่คนไทยต้องการครับผม